ในเวลาการสุ่มครั้งนี้ บอกเลยว่าเราต้องดวงดีแน่นอน เฮ้ยเนี่ยของดีนะ รู้เรื่อง ว่าได้อะไร ผมนี่ได้อะไร โอ้โห เกลือ เกลือ ผมได้ของที่เป็นเกลือครับทุกคน ผมได้ของที่เป็นเกลือ หมดเลย ไม่ โอ้ เฮ้ยของแท้เฮ้ยได้ยังดีอยู่ได้ยังดีอยู่ กล่องดี คอมมอน เอ้ยได้คุกกี้กาหารเอาไปทำเป็นปกคลิปเลยเนี่ยถ่ายรูปก่อนแป๊บ ถ่ายรูปไปก่อนแป๊บหนึ่งนะ การสุ่มครั้งนี้บอกเลยว่าน่าจะไม่เกลืออีกครั้งหนึ่งนะ ไม่อยากเกลือนะครับโอเค ไม่น่าพูดเลยไม่น่าพูดเลย โอเคเราแบบไม่ต้องซื้อนะเรา แบบโชว์ไปอะไรพวกเนี้ยน่าจะได้ดีกว่า โอ้ ของดีมันมีตรงไหน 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 ของดีมันมีตรงไหนถามหน่อยจริงถามหน่อยว่าของดีมีอยู่ตรงไหน โอ้โห โอ้โห แต่ละของที่ผมได้มา เหลืออันนึงแล้วก็สุ่มไปแล้วก็สุ่มไปอย่าสุ่มไปแล้วก็สุ่มไปแล้วก็สุ่มไปแล้วก็สุ่มไป เอ้ยได้ราชินีน้ำแข็งเสวิญญาณดวงดีมากเลยครับผมเนี่ยนะดวงดี อ่ะแถมให้นะเผื่อคลิปมันสั้นเกินไปอ่ะผมให้แถมให้คิงคองอารีนา 7.4 วิ 208,000เอาไปเลยเอาค้าง
You can't touch this!
ค้างอย่าค้างอย่าค้างอย่าค้าง โอเคเฮ้ยเจอนางฟ้าทะเลนี่คือจุดอ่อนของผมเลยจุดอ่อนของผมคือนางฟ้าทะเลแล้วมัน
Let's go ultimate!
ชอบ
Out of my way!
I will not falter!
Witness the might of the sea! Extremis! Take that, you softies!
นาง
Who ordered spicy?
ไอ้มากกว่าพี่ดีนะ บอกให้เลย
Easy peasy.
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ